แป๊บเดียวนะ
โอ้ย อนอีเอา ไอ อันอันอีอันอาไอไอ อันยอมีอุยไอ อี อันเอาอาดู ไอเอออนอาอูอิงอะอี
ขอนาน
ไออูอี อูอีอัมเออนอา
ตุงติงตุงติงตุงตุงตุงติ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 งตุง
โอ้
เจาะจะเจาะจะเจาะพอลูกพอ ที่ผายพูดผิดแล้วตีหัวหน้า เขิน
กำลังกินอยู่สิก็ออกมาก็แซ่บๆเลยนะ ไม่ว่างปากเลยทั้งคืนเลย
ตัดสินเถอะ
ก็ยังไม่ให้มอบหน้าที่ให้เลย
ในเมื่อท่านยืนยันว่ามันทั้งสองคนเป็นคนดี แต่ว่าลูกชายของเราเนี่ยเป็นผู้ที่เสียหายในเหตุการณ์ครั้งนี้ เราจะตัดสินอะไรลงไป ก็เกรงว่าท่าน เคยทำรับใช้ราชการมานานโขอยู่ อาจจะไม่พอใจก็ได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้น การตัดสินคดีความครั้งนี้ข้าพเจ้า จะขอมอบความเป็นธรรมให้กับท่าน ให้ท่าน ออกยาราชมนเทียน
พระองค์
เป็นผู้ที่ตัดสินคดีของไอ้ใบ ในครั้งนี้ก็แล้วกัน
รับด้วยเกล้า
บิดา มันจะดีเหรอพระเจ้าข้า
ใจเย็น โอ้นี่เดี๋ยวปู่ช่วย
กระหม่อมฉัน
เดี๋ยวบอกเขาให้
ขอให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระที่นั่ง
ได้
จะตัดสินความอย่างเที่ยงตรง กระหม่อมฉัน จะว่าความตามความเป็นจริงใครผิดก็ลงโทษตามกฎมนเทียนบานพระเจ้าค่ะ
โอ้ พอตัดสินอย่างเที่ยงตรงงั้นเดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องรอพรุ่งนี้ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ววาย
เฮ้ย เขาหมายถึงว่าตรงไปตรงมาให้ถูกต้อง กระหม่อมฉันจะขอเริ่ม การสืบสวนทวนความเลยนะพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ออกยาราชมนเทียน ได้รับมอบหมายหน้าที่ เป็นตุลาการ ตัดสินคดีความในครั้งนี้ เราอยากจะทราบว่า เหตุการณ์ทั้งหมดใครเป็นโจทก์
ข้า โอรสอนุชิตเป็นโจทก์ในคดีความครั้งนี้
กระหม่อมฉัน
ไออี
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นลูก
ต่อไปอยู่เฉยๆก่อน
จะพูด
ไอ
ขอทูลเชิญพระองค์ท่านเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเหตุการณ์เป็นไปเช่นไรให้กับทุกคนได้รับรู้ ต่อหน้าพระที่นั่งพระเจ้าค่ะ
ลิเกอู่ข้าวลูกไอเนี่ย
รู้ได้ไง
รูปร่างเหมือนเพี้ยเลยเห็นไหม
มึงนี่นะเดี๋ยวก็
ปากดีนะ
ก็มึงบอกจะอำอะไรก็อ มาเลย
ลิเกวังน้อยอยู่ตรงนี้
วังจุฬา
เออ
หน้าเหมือนว่าวจุฬา
ปากดีนะไอ้หน้าลูน็อต
แน่ ด่าสักเคียวหวานจะเว้ย
ข้า โอรสอนุชิต
อ้าวจะไปฆ่าตัวเองทำไม
เขาหมายถึงตัวเขาเนี่ย
ข้ากูลิเกมาศ
ก็บอกสิฆ่าพระเจ้า
ข้าพระเจ้า โอรสอนุชิต จะขอให้สัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าฟ้า และหน้าดิน
นี่เป็นไงพี่เกดูนิ้วชี้
ว่าข้า จะพูดแต่ความจริง ข้าจะไม่โกหกแม้แต่คำเดียว
เจ้าจริงปะเนี่ย
เจ้าจริง
ทำไมกำไรเหลืองจังล่ะ
กำไรทองคำ
ไม่เปลี่ยนบ้างล่ะ
มึงนี่ไม่รู้เรื่องอะไรซะแล้ว
งาช้าง งาช้างเต๋าขอบคุณ
งาทอง
งาช้าง
ปี ศอกหน่อยฉากนี้พระเอกเศร้า
เป่าสะโศกกระเปียวเลย
นี่ โศก
เสียวกะปี
ชีวิตของข้า มันน่าอนาถจริงนะ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้โจ๊ก
ข้าโอรสอนุชิต
เฉยเลย
อยู่ที่ตำหนัก
อาอีเลย
เพียงพระองค์เดียว ข้ารู้สึกเหงา ข้าเลยเดินออกมาหน้าตำหนัก เดินไป เดินมา เดินมา เดินไป
ดีดมั้งเดินจัง
ข้ารู้สึก คิดถึงพระคู่มั่นของข้าเหลือเกิน
เขาเล่าเป็นบ้องบ้องบ้อง
เขานึกด้วย
ข้าเลยมองไปที่ตำหนักของพระคู่มั่นของข้า
เจ้าค่ะ
ผู้มั่นอยู่ในโกฏเหรอ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าตรงนั้นเป็นตำหนัก
กูติ้งต่างเอา
คู่มั่นกำลังโกรธ
ข้าเลยเดินไปที่ตำหนักของผู้มั่นของข้า ข้ากลับไปหานาง เพราะคิดถึงนาง
กลับไปหาด้วย
ข้าเปิดประตู
อาจจะไปนิดนึงเดี๋ยวพี่โอ๋จะหลอกคนเลย
มันบังหน้าเว้ย
ฮะ
อะไรพระเจ้าค่ะ
เห็นตาเชนอยู่กับองค์หญิง
เฮ้ย
เชนนะพ่อกูไอ้เบลไอ้ชิบหาย
เจ้าพ่อเจ้าชื่อเชน
พระเจ้าเชนนี่ไง ชื่อเล่นเขา
ปลากระเบนตัวจริง
อ้าวนี่ อาจจะชื่อได้ชื่อเชนได้
ทำไมอ่ะ
นี่ชโลธร
ทำไม
พ่อยังชื่อชโลธรเลย
บุญทองบุญทอง
เดี๋ยวที่โน่น
ข้า
เริ่มติดอ่างแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าเห็นว่าไอ้ใบ
ไอ้ใบทำอะไร
มันกำลังลวนลามคู่มั่นของข้า
ไอ้ใบ
ไอ้ใบ
ลวนลามพระคู่มั่นพระองค์ท่าน
ใช่
มันทำยังไง
มันจับคู่มั่นของข้า ข้าเลยเข้าไปตักเตือน แต่ไอ้ใบมันไม่ฟัง
มันพูดว่าไง
ท่านรู้ไหม
มันพูดว่าไง
ไอ้ใบ มันหยิบไม้ดุ้นใหญ่ แล้วมันก็ตีหัวข้า
ไอ้ใบ
เลือดข้าไหลออกมาเป็นโลหิต
เลือดพ่อไหลเป็นเหล็กเลย เลือดกับโลหิตก็เหมือนกันนั่นเนี่ย
เขาหมายถึงเขาเปรียบคำมึงก็บอกฟังเขาก่อนสิ
ไอสัตว์ที่ขัดใจ
สมบัติสมบัติ
ก็เขาบอกให้สัตว์ขัดนะฮะ
นี่เดรัจฉานอยู่นี่
เรื่องราวทั้งหมดมันก็มีเท่านี้แหละท่าน
หมดคำให้การแล้วใช่ไหมพุทธเจ้าค่ะ
จัดการให้ข้าด้วย
มันใส่ร้ายเรา
ทูลเชิญ พระองค์ท่านประทับที่เดิมก่อน
ไอ้ใบ มึงกับกูเห็นดีกันแน่
เขาบอกว่ามึงกับกูเห็นดีกันแน่
เอา โจทย์ ได้ให้ความแล้ว เราอยากรู้ว่าใครเป็นจำเลยในคดีนี้
จำเลย
ใคร
จำเลย
เนี่ย
หนูว่าจำเลย
ยกมือ มายืนตรงนี้
ไปยืนตรงนู้น
เจ้าใบ เราจะให้โอกาสเจ้าสองคนพ่อลูก เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนี้เขากล่าวหาว่าเจ้าไปทำร้ายเชื้อพระวงศ์ถึงบัดเลือดตกยางออก รู้นะว่าต้องพูดอะไรบ้างฟังรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับ
สื่อสารกันได้
แต่ว่า ลูกเพิ่งขึ้นศาลครั้งแรกได้โปรดครับท่านตุลาคม
ตุลาการ
คดีไปสิ้นสุดตุลาคม
เกิดวันนี้เลย
คือ
จะทำอะไร
ขอบนบานศาลกล่าวหน่อย
อ๋อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
มันไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่ามันเก่งไงมันขึ้นศาลครั้งแรก
จะขอเจ้าที่เจ้าทางว่างั้น
อ๋อ อ๋อ
ให้โอกาส1 นาที
บนลูก
อ๋อ
เยอะๆ
บนเลยลูก
ไอ
สาธุ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย อนอีเอา ไอ อันอันอีอันอาไอไอ อันยอมีอุยไอ อี อันเอาอาตัว ไอเอออนอาอูอิงอาอี
ขอนาน
ไออูอี อูอีอัมเออนอา
ตุงติงตุงติงตุงตุงตุงติงตุงติงตุงติงตุง ติงติงตุงโจะจะโจะจะจะพอลูกพอพ่อทุ่งทอง พอนะลู
ไปแล้วโอนเอ
หมดแล้วนะ ว่าตายหมู่เชื่อกูไหม เจ้าที่ฟังไม่รู้เรื่อง
บนอะไร เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยนะฮะ โอเครับแล้วนะ
คุยเจ้าที่รู้เรื่องด้วย
เรียบร้อยครับ เนี่ย
ถ้าสบายใจแล้วก็ฟังนะ เล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ที่ไปเจอไปเห็นมานะว่าเป็นยังไง เล่าเลย
I N
เอามา
I
เห็นอะไรมาบ้าง
ไอ้ฟอกไ
อะไร
อ้ฟอกเสียงดัง ลิเกจะเล่นเนี่ยเสียงดังจริงเลยลูกไอ้เหี้ย
เฮ้ย ลูกใครเนี่ย
ไม่รู้ลูกใครไอ้ฟอกเนี่ย
แล้วก็เด็กอ่ะ
มองไม่เลยเนี่ย พ่อมันไง
ไม่ใช่พ่อไม่อยู่
<laughs> ตามันคนตาบอด
E
อ่ะ
N N
ดู
อะ
มึงคอยแปลด้วย
N 1 I N O เลย O วิ่ง
ไม่ใช่โฟก ไม่เกี่ยวกับเรื่องโฟก
เห็นใครเห็น
อะไรโอ
เกี่ยว
อิน
ผู้หญิงคือใครผู้หญิง
หญิง
เสียง
อ๋อนี่ผู้หญิง
อื่นตัวเดียว ที่หวันออกไอ้อะหวัน
อ๋อยืนอยู่ในสวนดอกไม้คนเดียว
ผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ในสวนดอกไม้
ครับ
อันนี้
เออนี่เป็นไร
ตัวประมาณนี้
เขาโหลดเหรอ
ไม่ได้โลดเขาประมาณนี้
อ๋อ โหละเอียดมาก
เขากำลังรำพึงรำพันอยู่
อีนี่ อีอ่ะ
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
อนุชิตแต่ตัวเขาเล็กหน่อย
นี่ เตี้ยก็ไม่ได้กูเป็นเจ้า
เตรียมไม่ได้
เตี้ยไม่ได้ลูก
เอมี
อนุชิตอนุชิต
อนุชิตพระองค์ท่าน
เขาเดินมาไงลูก
โอ้นี่ก็โหลดด้วย
โหลดกว่าผู้หญิงอีก
อ๋อ
ฮะ
อะไรวะ มึงแปลสิ
เมื่อไหร่เธอจะยอมเป็นเมียพี่สักที
เออ
มันคิดอีกอย่างหนึ่งแต่มันพูดไม่ได้
ไปเอาเลย
ไม่ยอมใช่ไหมเฮ้ย
โอ้ยเอื้อย
เอาธรรมดาพอ
ไหนๆเรียก ต้องไปให้สุดลูก เขาร้องเพลงผิดด้วยลูกวันนี้
เออ
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมป้าป้ามองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมป้าป้า
ขอร้องเพลงด้วย แล้วไงต่อ ผู้หญิงกลัว
ผู้หญิงว้ายวิ่งหนีไปเลย
จะวิ่งหนี
อนุชิตวิ่งตาม
เออ
จับผู้หญิงผู้หญิงปัดตบปุ๊บ
ตบหน้า ใครนี่ใคร
มันเป็นไรมันพูดอะไร
ไปเอง
อ๋อ
ผมไม่นะโอ้ละเอียดมากเลย
ไม่ไม่ดัง เก็บรายละเอียดดีจังเลย ทำไมไม่ดังอ่ะ
เออ
ไม่มัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
มันพูดอะไรสักอย่างนะ
ท่านบอกว่าจะอะไรประมาณนี้จะทำร้าย
อะไรท่านพูดอะไร
อะไรอ่ะ
ก็หมายถึงจะเข้าไปทำร้ายไง
วิ่งตามไป
เอ๊ะนี่เฮ้ยเฮ้ย
เห็
เฮ้ย นี่ไง
นแล้วไง
เฮ้ย
เอาเฮ้ย โดนเดรัจฉานแล้วเนี่ย เดี๋ยวดู
เฮ้ยน้าเย็บก่อน
เป็นไงบ้างอะ เอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเราดูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูก เห็น
เฮ้ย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  เฮ้ยตีอ่ะ
ลูกชายเห็นแล้วหยิบไม้ตีไปที่อนุชิต
เฮ้ย
แล้วใครมาจับตัว
อี อี
มาไง
เดี๋ยวไปหาหมอก่อนไอ้เดรัจฉานฉันน่ะเกิดมาเป็นคนนะ
เอานี่ไม่ใช่คนเหรอ ไปแล้วปะโถเอ้ย
ไอ้หนูไปแทงเดรัจฉานทำไมล่ะลูก
แม่อายุ
พอหยิบไม้ตีไปที่อนุชิต
เอ๊ะพ่อ นี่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 ไอ้อามีใหญ่
มาช่วยเขาเนี่ย
นี่ อีเอ
ใครอ่ะ
เนี่ยดอกทองเนี่ย
เจอ
ที่ดอกเด่น โลทอน
อันนั้นชื่อเล่นเขาดอกดินดอกดิน
ชโลธรลูก
เล่น
ดอกดิน
ดอกดิน
อึบแอบอึบแอบ
สืบทราบ
เอ๊ะเนี่ยอึมา
มาถึง
เอ้ย เนี่ย นี่ไอ้ โอ้ยอยากเลยอ่ะ ไอ้เนี่ย
เขาว่าไง มึงแปลสิกูไม่เข้าใจน่ะเนี่ยเมื่อกี้เขามายังไง
นี่หยุดนะ ไม่โจ รู้ป่ะไอ้มอนผัวกู
ไอ้มอนไหนเล่าไม่ใช่
เขาพูดอะไรจำไม่ได้ลูก
ไม่เอา
ไม่ฟัง จับตัวเข้ามาที่นี่เลย
ไอ้
แต่เรา
นี่คืออ้ำอิง
เดี๋ยว เอาหมดคำให้การหรือยัง
ไป
มีแค่นี้นะ
ครับ
แต่เราไม่ใช่ว่าเราไม่ผิด
ไม่ได้ทำเลย
ไปนั่งรอนู่นก่อน ไป
เร็ว
ขอเดชะ